อะละว่าเมนูง่ายๆเมนูสามัญประจำบ้านของคนอีสานบ้านเฮาก็คือสิหนีบ่พ้นเมนูต้มไก่บ้านนี่ล่ะเนาะค่ะอะละว่าหากินง่ายนำแล้วก็แซ่บพร้อมนำแม่ค่ะก็ญ้อนว่าโดยพื้นฐานแล้วคนอีสานบ้านเฮานี่สิมักเลี้ยงไก่เด้อค่ะบ่เลี้ยงอยู่นาก็เลี้ยงอยู่บ้านถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงสามัญประจำบ้านของคนอีสานบ้านเฮาก็ว่าได้เลยเด้อค่ะบ่ว่าสิหันไปไสบ่ว่าสิแนมไปไสนี่ก็มีเบิดซุหลังเลยฉะนั้นเมนูมื้อนี้เอมี่ก็เลยคิดว่าสิต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนแล้วก็สิมีข่าอ่อนใส่นำเด้อค่ะก่อนสิจัดเครื่องเตรียมเครื่องปรุงเครื่องแล้วอีพ่อกับอีแม่ยายมณีก็สิกลับมาพอดีสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดที่สนใจกระปุกเครื่องปรุงพร้อมสติกเกอร์กระปุกกันลืมเอมี่ขอแนะนำในคลิปนี้เลยเนาะค่ะเอมี่สิปักตะกร้าไว้ให้เด้อตอนนี้เพิ่นกำลังจัด
ค่ะ ค่ะ ถือว่า เพราะ ค่ะ ดี
flash sale หกกระปุกในราคาแค่หลักร้อยฟ้าวไปกดกันเลยเด้อค่ะเบิ่งทรงต้มไก่บ้านมื้อนี้ก็คือสิแม่นกับข้าวแลงล่ะเนาะค่ะอะละว่าเว้าพื้นต้มไก่บ้านนี่สำหรับตัวเอมี่เองเอมี่บ่ค่อยมักเด้อค่ะเพราะว่ามีจัดฟันอะละว่าสิกัดข้าวยำข้าวแต่ละเทื่อนี่ก็โอ้ยยากลำบากแฮงบักคักทุกคนเบิ่งในค่ะใบมะขามอ่อนอยู่นี่ก็ได้มาแต่นาได้ค่ะเขียวอ้วรั่วอยู่ใส่ลงไปแล้วก็ทับพี่แต่แต่ให้ใบมะขามอ่อนยุบลงแหน่จักหน่อยเนาะค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็เปิดไฟกลางปิดฝาหม้อต้มยาวๆเลยแล้วพอตะแงกมานี่ถ้าไก่สุกเฮาก็สิแวะมาให้อาหารลูกๆก่อนเนาะค่ะอะละบ่ว่าเห็นเฮาเฮ็ดหยังเห็นเฮากินหยังนี่ก็อยากกินนำเลยเด้อค่ะย่างส่วนซานอยู่คันบ่เฮ็ดให้ก็คือสิบ่แล้วดอกค่ะย่างวนไปวนมาอยู่หั่นล่ะอะละว่าเลี้ยงแค่สองตัวนี้ก็เบิดข้าวมื้อละหม้อพู้นเด้ค่ะแฮมบักน้อยๆตัวแดงๆนี่กินดีคักห่วมพอบ่ว่าเห็นยายกินหยังถือหยังนี่ก็แล่นใส่ตำใส่ตลอดเลยแนวกินแนวอยากนี่ต้มโครงไก่มื้อละหม้อพู้นเด้ค่ะแต่ห่าลางเทื่อก็โชคดีแน่บางเทื่อเฮาเข้าไปในเมืองเพิ่นฮู้ว่าเฮาเลี้ยงหมาเพิ่นก็เอาโครงไก่ให้เป็นหม้อเลยเด้ค่ะเพิ่นให้แต่ละเทื่อเอามาอัดซองเย็นไว้ก็กินได้เป็นอาทิตย์พู้นแล้วค่ะอะละว่าพื้นเด็กน้อยสองตัวนี้เอมี่ก็เลี้ยงโดนแล้วเด้ค่ะเลี้ยงไว้พอได้แก้เหงาเป็นหมู่อีแม่ยายมานี่เวลาลูกไปเฮ็ดงานต่างบ้านไกลเฮือนซะแล้วค่ะก็พอได้ด่าได้จ่มอยู่
ค่ะ ละ ค่ะ เลย ค่ะ คันบ่ ละ ค่ะ พร้อม ค่ะ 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 เวลา ค่ะ
คอย คอย กินได้
คันว่าแลกกับแนวกินนี่บอกหยังก็เฮ็ดเบิดเฮ้ยสำบายปานหมาแล้วว่าแต่แงกมาทางพี่เฮาก็สิมานึ่งข้าวอุ่นข้าวเย็นแหน่จักหน่อยเนาะค่ะอะละว่าแนวอยากแนวกินบ้านๆนี่ต้องกินกับข้าวเหนียวเด้ค่ะมันจั่งสิเข้ากันแล้วพอแต่ว่านึ่งข้าวแล้วแล้วเฮาก็สิแงกไปเบิ่งหม้อต้มไก่เฮาเลยเนาะค่ะเบิ่งทรงไก่คือสิสุกคือสิเปื่อยได้ที่แล้วป๊าดแล้วว่าทุกคนกลิ่นหอมห่วยๆอยู่เด้ค่ะแล้วพอแต่ไก่สุกแล้วก็สิปรุงหม้อตักเสิร์ฟเลยเนาะค่ะเบิ่งทรงอีพ่อพ่อใหญ่เปรมกับอีแม่ยายมานี่กำลังสิมาพอดีได้มาซดต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนแซ่บๆฮ้อนๆนี่ก็คือสิมีแฮงยาวๆเลยเด้ค่ะโอ้ยทุกคนเอมี่ใจสิขาดเทิงพากย์เสียงเทิงบ่มีเสียงเด้ค่ะคันได้ยินเสียงทึมๆก็อย่าว่ากันเด้อค่ะไก่จบแล้วได้ซดต้มไก่ฮ้อนๆนี่ก็คือสิคล่องคอดีอยู่อะละว่าฮ้องเอิ้นอีกจักรอบกันนะมาเด้อค่ะมาเด้อมากินต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนนำกันเมนูอีสานสามัญประจำบ้านเมนูนี้กินยามใดก็บ่เบื่อเด้ค่ะกินสองรอบก็แซ่บสองรอบกินสามรอบก็แซ่บสามรอบเลยเด้อค่ะมาซดนำกันเด้อ
ค่ะ กัน ค่ะ แล้ว ค่ะ ค่ะ ดี ค่ะ ค่ะ ลา กัน ค่ะ